อ้าว สวัสดี สวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Lifestyle ครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งเว้ยที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมก็คือเรื่อง Dr.Stone นั่นเองนะครับผม Dr.Stone คืออะไรไปดูกัน Dr.Stone นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกหลังจากที่ได้เกิดแสงประหลาดขึ้นจนทำให้ทุกคนบนโลกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นหินนะครับผมโดยหนึ่งในนั้นก็คืออิชิกามิเซนคูนะครับผมซึ่งพระเอกของเราคือเซนคูนี่แหละก็โดนแสงประหลาดจนกลายเป็นหินเข้าไปเมื่อ 3,700 ปีผ่านไปเนี่ยเขาก็ได้คลายสภาพจากการเป็นหินแล้วก็จะกู้คืนอารยธรรมของมนุษยชาติให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมเรื่องนี้ก็ ทำออกมาเป็นอนิเมะจบไปแล้วซีซั่น1และอีก1เดือนข้างหน้าอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะได้พบกับซีซั่น2แล้วซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศึกตัดสินระหว่างจักรวรรดิสึกษะกับราชอาณาจักรวิทยาศาสตร์นะครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตพูดถึงความรู้สึกแรกที่ผมดูเนี่ยผมขอพูดตรงๆเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนติดตาม Dr.Stone มาก่อนหน้านี้เว้ยแต่ด้วยความที่ผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube ที่ชื่อ Invention and Discovery Dr. Stone ก็ได้เห็นแบบว่า Dr. Stone เนี่ยก็ตอนในความคิดแรกๆนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเปล่าพอผมได้มานั่งดูจนจบเนี่ยผมรู้สึกว่า Dr.Stone เนี่ยวิทยาศาสตร์ของมันแบบ base มาจากเรื่องจริงเลยเว้ยมันเป็นสิ่งที่เราอธิบายได้สามารถพิสูจน์ได้อะไรพวกเนี้ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกสนุกไปกับวิทยาศาสตร์ในการ์ตูนและบางครั้งเนี่ยเราก็สามารถเอามันทำได้จริงในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับซึ่งไม่ต้องถึงขนาดตอนนั้นได้ก็ได้นะเพราะเรามีสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้แล้วแต่ว่า ผมเนี่ยก็รู้สึกชอบการ์ตูนเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยขนาดผมลงทุนซื้อมังงะของซีซั่น2มาอ่านเลยนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าซีซั่น2เนี่ยมีถึงเล่มไหนจนถึงเล่มไหน ซีซั่น2เนี่ย Stone Wars เนี่ยน่าจะทำมาประมาณ 4-5 เล่มนะครับผมตั้งแต่เล่ม 7 จนถึงเล่ม 11 นะครับจบเล่ม 11 พอดีแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็น7ถึง12 นะครับผมเพราะว่าตอนซีซั่น1เนี่ยทำมาตรงปลายๆเล่ม 7 ละ ก็จบปลายๆเล่ม 7 และทีนี้พอขึ้นซีซั่น2ก็ต่อจากเล่ม 7 นิดนึงแล้วก็ค่อยต่อมาเล่ม 8 นะครับผมก็ตอนนี้ผมกลับมาบ้านก็ไม่ได้มีตัวมังงะมาให้ดูนะครับผมขอโทษที โอเคมาพูดถึงความรู้สึกดีกว่าความรู้สึกหลังจากที่ดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความผูกพันระหว่างตัวละครซึ่งแนวการ์ตูนแนวโชเนงเนี่ยผมเข้าใจเลยว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนพ้องเนี่ยเข้ามาอยู่ใน เรื่องราวอยู่แล้วซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็ มีเพื่อนในยุคปัจจุบันด้วยกันก็อย่างเช่นไทจูกับยูซุริฮะใช่ไหมครับผมนั่นแหละก็คือวิทยาศาสตร์เนี่ยมันอธิบายได้เว้ยมันรู้สึกว่าความเป็นวิทยาศาสตร์ในการ์ตูนเนี่ยมันอาจถูกอธิบายออกมาให้เข้าใจง่ายได้มากขึ้นแล้วเหมือนกับเราโชว์ step โชว์ step ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมายังไงนะครับผมของแต่ละสารเคมีและอันตรายของสารเคมีนี้มันคืออะไรซึ่งอาจารย์คนเขียนนะครับผมก็ สามารถเขียนอธิบายให้เราเข้าใจได้ง่ายและเราก็สนุกไปกับวิทยาศาสตร์ในเรื่องราวอันนั้นด้วยนะครับผมก็ ถือว่าวิทยาศาสตร์เรื่องบางส่วนเนี่ยผมก็ไม่รู้นะผมก็มารู้มันจาก Dr.Stone นี่แหละครับส่วน emotion ของผมนะฮะผมรู้สึกว่าผมชอบความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกของเบียคุยะกับเซนคูเขานะครับผมเอาผมพูดตรงๆเลยนะผมรู้สึกพอหลังจากที่ผมได้ดู ความสัมพันธ์ดูตอนที่ 17-18 กับตอนสุดท้ายผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์พ่อลูกเนี่ยมันโคตรลึกซึ้งเลยแล้วพอยิ่งมานั่งอ่านมังงะอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากจะร้องไห้เลยอ่ะเมื่อกี้ผมแบบนั่งร้องไห้กับ ending ไปนะครับผม ending ของอนิเมะนะครับผมรู้สึกว่าเขาถ่ายทอดออกความรู้สึกของเซนคูที่ในใจของเขาได้ดีออกมามากๆคือถึงเขาจะซึนเดเระไปอ่ะแต่ว่าเขาเนี่ยก็คิดถึงคนเป็นพ่อเลี้ยงของเขานะครับผมก็แสดงให้เห็นผมนั่งร้องไห้เลยคือแบบคือเราต้องทำตัวเข้มแข็งแม้ในใจเราอยากจะร้องไห้ก็เหมือนกันอะไรพวกนี้ฮะผมรู้สึกแบบ เข้าใจความรู้สึกของเซนคูเลยนะครับผ่าน ending นะครับของอนิเมะนะฮะ ส่วนในมังงะ ในมังงะนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบซีน พอย้อนมาถึงในมังงะอันนี้จะมี spoil หน่อยนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมถ้าใครที่อยากพยายามหลีกเลี่ยง spoil หน่อยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ว่ามัน spoil จบตรงไหนซึ่งในมังงะเนี่ยผมชอบซีนตรงที่ว่าเบียคุยะเขาเก็บทองคำขาวจากแม่น้ำทุกวันอะทุกวันสั่งสมมาเรื่อยๆเป็นหลายสิบปีอะเพื่อให้เซนคูเนี่ยเขาได้ผลิตน้ำยาคืนชีพให้นะครับผมซึ่งอันนี้บางคนก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมพ่อของเซนคูเนี่ยเขาไม่สร้างน้ำยาคืนชีพมาล่ะหนึ่งเลยก็คือเขาเนี่ยไม่มีเทคโนโลยีที่มากพอนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย stop ไปหมดเลยมนุษย์เป็นหินไปหมดอ่ะก็เลยก็เหลือแต่เบียคุยะคนเดียวเพราะว่าเพื่อนของเขาตายไปหมดแล้วนะครับผมก็เหลือแต่เบียคุยะคนเดียวซึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมเขาก็เลยส่งไม้ต่อให้กับลูกเลี้ยงของเขานะครับก็คือเซนคูนั่นเองเพื่อให้เขาได้แก้ไขปริศนาแล้วก็ฟื้นคืนชีพคนที่เป็นหินต่อไปนะครับผมรู้สึกชอบซีนนี้มากและซีนที่เบียคุยะสิ้นใจเนี่ยทำผมแบบร้องไห้เลยอ่ะผมแบบ เหมือน emotion เนี่ยมาเต็มๆเลยผมรู้สึกถึงแบบนี้จริงๆอ่ะความสัมพันธ์พ่อลูกนี่มันสำคัญมากจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะครับผมซึ่งผมก็หวังว่าไออาจารย์แกจะทำออกมาเยอะๆอีกนะครับผมก็ซีนหลั่งน้ำตาอะไรพวกนี้ผมก็ชอบอยู่เหมือนกันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับแนวโชเน็งนะฮะคือความตลกครับผมรู้สึกว่าตลกของเรื่องเนี้ยในอนิเมะเนี่ยยังน้อยกว่ามังงะอีกนะครับมังงะนี้แบบสุดจัดประหลัดบอกเลยผมรู้สึกว่าผมขำมากๆอ่ะ ยิ่งตอนที่มันผลิต spoiler alert นะครับผมยิ่งตอนที่เขาผลิตออกมานะครับผม มันก็มี recipe อยู่นะแต่ผมรู้สึกว่า มัน คือเขาต้องการที่จะมันจะมีฉากหนึ่งเว้ยที่ในเล่มที่13ประมาณนี้แหละเล่มที่13ที่เขาต้องเอาแลบรถแลบเนี่ยออกจากเรือนะครับผมเซนคูก็ได้ประดิษฐ์ไอ้กลิ่นขึ้นมานะครับผมเพื่ออะไรนะปลอมตัวเป็นสัตว์อะให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์อะนั่นแหละอะไรพวกนี้นะก็ถือว่าตลกใช้ได้เลยและจุดตรงที่ใช้ยูซึริฮะเพื่อทำเสื้อแล้วก็ให้พวกเรียวซุยเนี่ยมาซื้อเนี่ยและตอนที่ฉากกองกันเนินนี่ผมขำมากเลยอ่ะตอนนั้นผมอ่านครั้งแรกอ่ะรู้สึกแบบว่าขำจริงๆเรื่องความตลกเนี่ยผมนับให้ไปเลยนะครับผมชอบมากผมพยายามที่จะพูดได้เป็นกลางที่สุดนะครับผมโอเค ก็พูดถึงความรู้สึกไปแล้วคือผมชอบทั้งซีนหลั่งน้ำตาแล้วก็ซีนตลกนะครับสองอย่างนี้เลยและความรู้วิทยาศาสตร์ก็ตามที่ผมพูดไปเลยในต้นคลิปนะครับผมงั้นก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ผมเนี่ยขออย่างหนึ่งเลยอยากให้ทุกคนมาดูกันมากๆเลยนะครับผมก็คือทั้งช่อง Mr. Lifestyle นะครับผมแล้วก็ช่องเกม Facebook ที่ผมไลฟ์ไว้ด้วยอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องของผม บิสต้าเนี่ยช่องเล่นเกมของผมเนี่ยไปก้าวไกลให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูDr.Stone นะครับผมทั้งความสนุกทั้งความตลกทั้งความเรียกน้ำตาก็ถือว่าเต็มที่นะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันเดี๋ยวไปทำคลิปอีกคลิปหนึ่งละงั้น ไปละช่วงปีใหม่นี้ผมลงคลิปยาวๆเลยนะ ไปกันครับผม